Shooting stars. Didn't even get to cross.
สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผม X นะฮะกับใคร
เช็คกี้ครับ
เออวันนี้เรามาเล่นเกมอะไรครับ
ไหนชื่อเกมวะ Sumotori
ซูโม่ซูโม่ เออวันนี้อย่าเพิ่มกันไม่เสียเวลามาเลยฮะอึ้ง แล้วก่อนผม
ในเกมก็จะเป็นใครผลักตก
จริงๆมันใครล้มก่อนแพ้แต่นี้เราจะตั้งกฎใหม่ใครผลักตก
ล้ม คนอะไรเดินแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ผมผมตัวสีน้ำเงินนะ อ้าวคุณคุณแพ้ผมแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่เหรอเนี่ย
เลย
ยังไม่ล้มเอ้ยเอ้ยทำไมมันไม่เดินอ่ะ
กด W เดินนี่
กด control
ผมไม่รู้กูวิ่งก่อนนะกูซัดก่อนแล้วกูซัดกูซัดก่อนแล้วเฮ้ยต้องไปปึ๊บ
เอ้ย นี่โดนเตะตันโดนโดนเตะ มาดิวะมาดิวะเอ้ยหันหันหันทางนี้ทางนี้ทางนี้
เตะตัดขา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 
ทางนี้ดิเอ้ยยัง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  ลุกลุกลุกโอ้โหเดี๋ยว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน เอ้ยยังไม่ลง ลุกดิลุก
ไอ้เหี้ยพื้นแม่งจะพังแล้ว
มันหันทางไหนเนี่ย
หันก็เดอะเอแต่ดีไง
วิ่งก่อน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  หนีหนีหนี
ไอ้สุดไอ้สุด ไอ้สุดไอ้สุด
มา มาหันมาทางนี้ดิเอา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  เอาเอา เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอาแล้วทำไมมันลงกันอ้าวพื้นพัง ลงมาลงมาอัดตองล่างเหรอ
อัดตัวดำข้างล่าง
ไอ้
ลุกดิไอ้หากูไม่ลุกว่ะ
มาดิมาดิ เอา
ลุกไม่ได้ฮึบ
กดอะไรลุกเร็วๆอ่ะ
ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย
ช่วยด้วยกูติด กูติดช่วยด้วย
กูกำลัง
กูติดช่วยด้วยเออ
เดินมาครับ เอ้ยไอ้ชนเสา
เออ ลุกไม่ได้ติดเออ
เอาแล้วมันกดอะไรเอา
เออกูลุกไม่ได้อะ เริ่มใหม่ไหม เออกูด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอืมอืม
ตัวแม่งโง่
อืมอืม อืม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 เอ้ยพังเข้ามาแล้วพัง ไอ้เหี้ย หลบไหม
ไม่ขึ้น
ไอ้หลบอยู่นี่เดี๋ยวกูลุกมา
ไม่ขึ้น
เอ้ยเอามึงลุกขึ้นแล้วอ่ะ
สัตว์มึงโดนกูแน่เมาเมา
ไอ้ดึบดึบดึบ
เห็นไม่มีเหี้ยเลยปุ๊บปุ๊บ
ไป
มาแล้วกูกิ้งแล้วกูตะเกียกตะกาย กูตะเกียกตะกายขึ้นมาตะเกียกตะกายทุ่มเท โอ้โหกูจะถึงไหมเนี่ย
นี่คือกูพยายามดิ้นออกจากไม้มาแล้วหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
กูพยายามตั้งหลักก่อน
หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
เออปุ๊บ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 กูล้มอีกแล้วกูล้มอีกแล้ว
หันก่อนหันก่อนหันก่อน
ล้มอีกแล้วจะทักลายทำเหี้ยอะไรกันตั้งหนา
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
ไปไปอีกแล้วกระแทกไปกระแทกไปกระแทกไป
มาแล้ว ลุกก่อนลุกก่อน หันก่อนหันก่อน
อือกูแม่งไม่มา กูว่าเริ่มใหม่ไหม
กดเริ่มใหม่ลงไหนอะออกมาเนี่ยเหรอเอาดิมาดิเอาดิ
ได้มัน
เอาดิ
ไอ้สัส
โอ้โห
ใครทำเองตกใครทำตกตกจากแมปได้ชนะนะ
มาดิวะมาดิวะมาดิวะ
มาดิโอ้ยสัตว์ เตะตัดขาเตะตัดขามัน ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย
เอาล่ะ
กระแทกหัวกระแทกหัวกระแทกหัวกระแทก
เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ
เตะเตะหน้า
เอาล่ะ
คือมันต้องผลักออกแบบเลยฮะ
เอาล่ะ
เตะ
เอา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 
นี่ไงสัตว์สามสามเตะมันเตะมัน
เอาละ
เต้าทำไมกูล้มอยู่วะอยากเล่นในสัตว์อยากเล่นเนี่ยอยากเล่นเนี่ย
มา มา
เล่นเนี่ย
มา อุ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยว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 
ไม่เอาไม่ไปไม่ลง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 
ลงไว้
กูไม่ลง
ลากลงไว้ลากมาลงไว้
กูไม่ลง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  กูไม่ลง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 
ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ยอย่ายัดเยียดกูลงมาดิ เอ้ย
กูไม่ลงกูไม่ลง
เอาเอาเอา
กูไม่ลงยังไงยังไงก็ไม่ลงยังไงยังไงกูก็ไม่ลงกูไม่ลงยังไงยังไงกูก็ไม่ลงกูเกาะอยู่กูเกาะอยู่กูไม่ไหวเลยเสือ
มึงลงมา อุ้ยไอ้เหี้ยเตะขากูเอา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 
นี่
เอาเอา เกมเหี้ยไร้แก่นสารชิบหาย
แอบไว้แอบงานเลย
มาดิสัตว์มาดิ
ยังไงยังไงกูไม่ลงเอ้ยกูยังลุกไม่ได้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใจเย็นก่อนลุกขึ้นมา
โอ้ขึ้นมาดิสัตว์
มากระแทกหัวมันกระแทกหัวมัน ไป
เอาดิวะเอาดิวะ
กูต้องออกไปข้างนอก กูต้องออกไปข้างนอก
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเป็นหนอนเลยกูทีนี้
กูไปข้างนอกกูต้องออกไปข้างนอกแหวงข้างนอกไม่ชนไม่ชนกูต้องไม่ชนกูต้องไม่ชน
กูมองไม่เห็นตัวเองเอากระดึบมากระดึบมา
กูต้องไม่ชนกูต้องไม่ชน กูต้องไม่ชนกูต้องไม่
เมื่อไหร่จะแพ้ชนะกันวะ
นะ
เมื่อไหร่จะแพ้ชนะกัน
กูจะผลักมันต้องผลักลงไปข้างล่างถึงจะรู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
ติดติดสับหัววิ่งสับหัวกล้องไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยหันไปทางไหนวะเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
หันมาดิ
เหมือนเกม Survivor เอาชีวิตรอดอ่ะ เฮ้ยกูกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
เฮ้ย
กูรอดแล้วแต่กูก็ยังไม่รอด
ยังไงเนี่ย ไอสัตว์เต้าหู้กูไม่ลุกแล้ว
กูยังไม่รอดยังไม่รอดกูยังไม่รอดกูกิ้งอยู่กูกิ้งอยู่
ไอ้กดอะไรได้บ้างวะให้เต้าหู้มันลุกเร็วๆเนี่ย
ไอ้ตัวตัวอะไรนะ
เต้าหู้
กูรอดแล้วมึงวางเนี่ยกูรออยู่เนี่ยยับรอเนี่ยมาซ้ายมาขวาซ้ายซ้ายขวาเฮ้ยผู้ชมซ้ายขวามึงขึ้นมามึง
ยังหาช่องลุกไม่ได้เลย
ต้องกิ้งมา
กูเสพยานอนเสพยาได้เหรอวะ
วิ่งมาเป็นแมปปะล่ะเป็นแมปปะล่ะ
เปลี่ยนแมปเหรอมีแมปด้วยเหรอวะ
เออ เออมีแมปมีแมป เป็นแมปอื่นเป็นแมปอื่น
อะไรของมึง
เป็นแมปอื่น แบบนี้แบบแบบนี้น่าจะเด็ด เป็นแมปเป็นแมป
อะไรวะ
เออเป็นแมปมา แบบนี้มึง
เอาเลยดิเอาเลยเอาเลยเอาเลยตึ้ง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 
ใครตกใครทำตกถึงตกข้างล่างสุดชนะนะ
เอ้ยเอ้ยหันทางไหนอะ
ทางนี้ไงสถานีไงทางนี้ไงไปมึง
เอาไว้มึงไปก่อนเลย
โอ้ยต้องล่างล่างนู่นล่างนู่น
เอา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 
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ตายเหรอ
ทรมานเหลือเกินไอ้สัตว์
มา
ไปสัตว์ไป
ลุกเร็วลุกเร็ว
สัตว์ดังวันดังวัน ไอ้สัตว์วิ่งไปกระเสือกกระสนตัวเองไปกระเสือกกระสนตัวเองไป สัตว์กระเสือกกระสนไปสัตว์หัวแรงสัตว์หัวแรง
เอาดิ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 
สัตว์ล้มล้มเตะตัดขาไอ้สัตว์เตะเตะตัดขาเตะ เตะขามัน อืม กูมาหัวหน้ามาได้ต่อ มาไอ้สัตว์ มาไอ้สัตว์มาเนี่ย
ไปไปไป
มาไอ้สัตว์มาไอ้สัตว์ลุกขึ้น เฮ้ยกูต้องเหลี่ยมก่อนปิดเหลี่ยมปิดเหลี่ยม เด้งก่อนเด้ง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  เด้งนะครับมัน เด้ง
เด้งเด้ง
เด้ง
เด้งไม่ดีหน่อยไม่ดี
เหลี่ยมนู้นเออเหลี่ยมนู้น
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยหันมาดิ ตะวันมาตะวันมาชาร์จไอ้ตาชาร์จชาร์จชาร์จตะวันมาชาร์จ
ลบไอ้เหี้ยอ้าว
ไอ้ ไอ้ไอ้เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูชนะไอ้สัสอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งทำงานละ
ตึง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 
ดึงมันมึงตึ๊กตึ๊กมันหมุนตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ไอ้สัตว์คุยเลย คุยเลย
อุ้ยอุ้ย เอ้าเดี๋ยว
แกมือใบแฟ
เฮ้ยมันมีเกมนึงเนี่ยเหรอวะนี่ไง
เป็นด่านเป็นด่านเป็นด่าน
เป็นด่านอีกแล้ว
ลองดูด่านอื่นเรื่อย
ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย
โจรยังไงก็เห็นตอนสิบห้า
อะไรนะ
โจรยังไงก็เห็นตอนสิบห้าวิแต่ตำรวจถึงบ้านสิบสามถึงสิบสี่
ถึงนี่คือเข้าไปเลยเหรอ
ๆมามา
นายวิ่งผิดเหลี่ยมเปล่าเนี่ย
มา
เหลี่ยมอะไรวะ
ดึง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 
มาดิละ
ดึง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 
อือหืออือหือ
เตียเตะ
เฮ้ยเอ้า
โอ้โห
อ้าวแล้วกูจะขึ้นไปยังไง
กูตามไปกูตามไปกูลุกก่อนเฮ้ยกูลุกไม่ได้ กูลุกไม่ได้ กิ้งแล้วกิ้งแล้วกิ้งลงมาแล้ว กระดึกกระดึก โอ้ย
ไอ้สัตว์ทำแม่งไว้ต่อ
ไปก่อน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 
มอง
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเหลี่ยม เหลี่ยมมาไม่เห็นเหลี่ยม
มองไม่เห็นเหี้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์ยังกิ้งอยู่สัตว์มึงจะกดหัวกูดิ มึงเล่นไม่ซื่อนี่หว่าไอ้สัตว์มึงเล่นไม่ซื่อเห็นไหม มึงเล่นไม่ซื่อเนี่ยมึงเล่นไม่ซื่อ
เหี้ยเลย
เอาใหม่สัตว์เอาใหม่ ไอ้สัตว์ กูวิ่งลงกันเลยนะกูลงเลยนะ
เอาดิเอา
กูลง
สไลด์ลงไปแล้วเว้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงลงก่อนเลยโอ้ ไอ้สัตว์ใครลงข้างล่างก่อนชนะนะไอ้สัตว์
เออ
โอ้โหไปแล้วกูกิ้งแล้วกูกิ้งต่อแล้ว
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระดึ๊บกระดึ๊บ
กิ้งโอ้โห
เอ้ย มามึงรอเลยมึงรอเลยเดี๋ยวมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมีป้ามาเก็บค่าข้าวด้วย มาแล้ว
โอ้ยลื่นลื่น นี่ไงเตะเตะไอ้สัตว์เตะ เตะซ้ำเตะซ้ำเตะเตะซ้ำเตะซ้ำ
เหี้ยเกมไร้แก่นสาร
เตะซ้ำเตะซ้ำไอ้สัตว์
มา ไอ้เหี้ยหันทางไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เตะซ้ำ กิ้งมาแล้วกิ้งแล้วอึ๊บ เดี๋ยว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 ฟ้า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 
เฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ฟ้าช่วยด้วยฟ้าช่วยด้วยฟ้าฟ้าช่วยด้วยฟ้าฟ้าช่วยด้วยฟ้าช่วยด้วย
ไอ้สัตว์เตะ เตะลงไปเตะลงไปเตะลง
โอ้โหไอ้สัตว์ไปดีกว่าไอ้เหี้ย เลิก เลิก